เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ ตอนนั้นเข้าไปที่โรงเปร่ามันเป็นช่วงเวลาที่พักผ่อนก็เข้าไปดูมันสวยมากบอกว่าไม่ได้สนใจครับบันไดไม่เห็นทุกคนเห็นบันไดไหม
อ่า
แต่ผมไม่เห็น <laughs> บอกว่าพลิกเสร็จปั๊บโหยังไงต่อเนี่ยเพราะว่าโอ้ชุดนั้นกว่าจะเครื่องประดับเงี้ยทั้งหมดเราก็เหมือนพูดคุยเขาเพื่อเตรียมการมาเฮ้ยเราอยากใส่นี้มากทำไงดีแล้วก็คุยกับทีมก็ขอบคุณทีมที่ดูแลอย่างดีเขาว่าเฮ้ยนั่งรถเข็นแล้วกันโอเคแต่เขาบอกว่า คือถ้าเจ็บเจ็บเลย ไม่ต้องเก๊กเราก็พยายามเต็มที่นะเราก็ไม่ได้อยากเก๊กเท่าไหร่เราก็โหเจ็บเหมือนกันนะแล้วไอ้ตรงที่เขาเดินอ่ะ มันสั่นไงเรา <laughs> ทำได้ไง <laughs> เราไปเรื่อยๆแล้วก็นั่นแหละครับก็ขอบคุณทุกๆพลังใจทุกคน
เป็นอะไรบ้างนะคะวันนั้นที่แบบพอหาคุณหมอแล้วคุณหมอว่าเป็นอะไรบ้าง
ก็ได้ภาพนั้นมา คุณหมอพูดน่ารักมากเขาบอกว่าเฮ้ย เนี่ยซีเรียสนะเพราะเอ็นฉีก2เส้นเพราะแบบฮะ จริงปะเนี่ย แล้วโบรู้สึกดีมากที่โบได้ของฝากจากฝรั่งเศสมา
เออ
เป็นเฟือกอ่อน
โอ้
ไม่ได้หาซื้อง่ายๆนะฮะหมอต้องเซ็นให้
เออ
โบโอเคโหได้กลับมารู้สึกโบถ่ายภาพเต็มเลยใช่ชีวิตติดคอนเทนต์เลยตอนนั้นถ่ายไปเรื่อยๆ
แต่หลายคนบอกว่าสปิริตแรงเพราะว่าอาโปยังไปงานต่อ
โหก็มันเป็นเสื้อผ้าที่ โปอยากใส่มากอะแล้วโปก็ไฟท์มานานมากรวมถึงเครื่องประดับว่าเฮ้ยโปขอชิ้นนี้นะอะไรเงี้ยซึ่งก็ทุกคนก็เปิดโอกาสให้เพราะว่าโอเคเราต้องทำเต็มที่
แล้ว
มาฝรั่งเศสแล้วต้องได้ภาพกลับไปหน่อย
แสดงว่าเราเก็บอาการเก่งมากใช่ไหมครับโป
เก็บอาการเก่งแต่ว่าท่องในใจเจ็บนะเจ็บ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 
เราได้เจอหลายๆคนเนาะเขามาทักทายอาการเราเป็นไงบ้างคะ
เจอหลายคน เขาบอก
หลายคนอาจจะตกใจ
ใช่เขาตกใจมากแต่เราก็ไปทำหน้าปกติสวัสดีครับ
เจอใครบ้างนะที่
เฮ้ยก็เจอนางเอกของ
คนดังหลาย
Gone Girl ซึ่งเขาน่ารักมากนะเพราะคือเราดูผลงานเขาอะเราก็รู้สึกโหเหมือนเราคุยกับ พญาหงส์อะโอ้แล้วเขาแบบโหสง่าแล้วยังคุยครับครับโหแบบโอ้นี่ สง่ามากคือสมกับการที่เป็นนางเอกของฮอลลีวูดอะ
แต่มันก็เป็นภาพใหม่ของแบบเอ้ยวงการแฟชั่นเนาะ
เจ๋ง ครับ
นั่งวีลแชร์เข้าไป
นั่งวีลแชร์
<laughs> ก็
กลายเป็นไวรัลเลย
<laughs> ไวรัลแบบ mass mass ก็
เออ
ไม่ต้อง mass บ่อยก็ได้ <laughs> นั่งครั้งเดียวพอ
มันคือตำนานนะปอ
คืออันนั้นมันปล่อยให้เป็นตำนานดีกว่า <laughs> อันนั้นเป็นฝรั่งเศสที่โปจำไม่ลืมเลย
เออ
เขาบอกว่าคุณนั่งวีลแชร์ยังไงให้หล่อขนาดนั้นคุณอาโป
โอ้โห ต้องขอบคุณพี่คนขับรถด้วยนะเขาเดินมาเข็นให้แล้วลุกก็เท่ไงเราก็เลยดูแบบ
อ่า เหมือนนะเออเหมือนมาเฟียเหมือนเจ้าพ่ออย่างเงี้ย
ต้องนิดนึง เออ นี่ต้องมีคิดก่อนไหมว่าจะนั่งยังไง
อันนี้ที่เราทำให้เท่ที่เราทำให้เท่นี่กลบความเขิน
กบความเขิน
ไม่กลัวความเจ็บ ลองนึกภาพนะไอตอนที่นั่งอยู่อะแล้วมันสั่นเนาะแล้วแบบ ยิ้ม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 อ่ะ
คิดไปก่อนไหมว่าเราต้องนั่งยังไงไม่
ไม่
ให้ดูป่วยอ่ะให้ดูเท่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มุ้ยเราก็ทำตัวให้ปกติมาก
โป อ๋อ
แล้วกล้องเข้ามาเนาะกล้องมาคิดในใจว่าอย่าถ่ายเลยเพราะว่าสภาพตอนนั้นคือเป็นอย่างเงี้ย
เออ
แต่หลายคนบอก feel มาเฟีย ตอนนี้อาการ
อาการเป็น
ตอนนี้อาการดี
อาการตอนนี้เป็นไงบ้าง
ไงบ้าง
ขึ้นยังหายยัง
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับตอนนี้สามารถวิ่งเล่นได้เมื่อกี้ไปวิ่งเล่นกับน้องเนยบนเวทีได้ครับ
ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรย้อนหลังใช่ไหมการที่เอ็มฉีดอ่ะ
ก็ พอกลับมาก็เข้าพบหมอกายภาพเลย
บูแต่ต่อยยังได้อยู่ปะ
ตอนนี้โอ้ยังเราต้องใช้ stunt ไปก่อน
อ๋อ
เฮ้ยแต่ว่าถ่ายหนังเจ็บถ่ายหนังเสร็จแล้วพอดีไอตอนนั้นที่ไปถ่ายหนังอ่ะ เหมือนเวลามันมีจำกัดนะโปก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นเราต้องพาหมอกายภาพไปก็พาหมอกายภาพไปให้เขาแรปเท้าแล้วก็ให้เดินไอตอนเดินอยู่ในหนังก็เดินเงี้ย
แปลก
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่
เออ
มันยังมีจี๊ดบ้าง
แต่พอถ่ายเสร็จแล้วโอ้โหทำแบบ เก็บ
มันยังมีอาการจี๊ดบ้างไหมครับ
มีบ้างถ้าเกิดกดแรงๆ ครับ
เดินเยอะมันบวม
เดินเยอะบวมเดินเยอะบวมก็ตอนแรกคือสีม่วงทั้งเท้าเลยครับสีม่วงเท้าแล้วหมอเขาบอกว่าเนี่ยคือต้องเดินนะเพื่อให้เลือดมันไหลเวียนแล้วแบบ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะช้ำกว่าเดิมโป๊เลยเดินทั่วกรุงเทพเลย แล้วก็แฟนๆแม่ๆเขาบอกเฮ้ย หมอเขาน่าจะบอกให้เดินกี่ก้าวกี่ก้าวเนาะเพราะเขาไม่ได้บอกจำนวนเนี่ยโป๊ก็เดินไปเรื่อยๆ
จริงๆมีข้อห้ามอะไรไหมคะคุณหมอแบบเอออย่าทำแบบนี้นะมันเสี่ยงอะไร
หมอว่าอย่าเพิ่งสะบัดเท้าแรงๆตอนเด็กโปเล่นไอ้นี่ไงโบออกกำลังกายเล่นเทควันโดแล้วมันต้องสะบัดเท้านี่ปุ๊บปุ๊บแม่ดึงกลับเท่ไหม
เรียกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้หายดี100%ใช่ไหม
ยังครับยังครับ ก็นี่ไงให้สาวๆเขาเตะต่อยไปก่อน
เข็ด
งดงามมากนะ
เข็ดไหมโป
โหยก็ต้องสวดมนต์นะต้องสวดมนต์ว่าครั้งหน้าที่ไปฝรั่งเศสเนี่ยอย่าพลิกอีกเลยนะ แล้วโปอ่ะวันนั้นเดินไอ้ลงโอเปร่าเสร็จโปขอถ่ายรูปกับไกด์ไกด์บอกว่าไกด์ผมคิดในใจอ่ะเพิ่งมาแล้วเพิ่งมาเองกลับแล้วเลย แล้วโปเลยถ่ายว่าเอ้ยเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวมาใหม่แล้วคิดในใจว่าเนี่ยไปครั้งหน้าต้องสวดมนต์แล้วอย่าเลยขอดูหน่อยมันสวยมากนะเข้าไปแล้วโอ้ยสวยอ่ะ
ออกงานต้องเริ่มสดเลยไหม
ไม่ยังโซนเหมือนเดิมครับแต่แค่โซนข้างเดียว
เอาโปรเจกต์หนังหน่อยสิเธอ
อัปเดตอัปเดต
อัปเดตหน่อย
ตอนนี้ถ่ายเสร็จแล้วก็เลยหาที่โกนหนวดเจอแล้ว
อ่า
ไปซื้อมาแล้วโกนจุ๊บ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 ก็ เป็นโปรเจกต์ที่ เป็นผู้กำกับที่เจ๋งมากแล้วก็เป็นทีมที่เจ๋งมากซึ่ง คิดว่า ผมไม่น่าจะมีโอกาสได้เจออีกแล้วในไทยนะครับ แล้วเหมือนเราคุยกันตั้งแต่แรกเลยว่าเฮ้ยโปขอมีโอกาสที่แบบว่า ดูแลเรื่องบทด้วยกันนะ แล้วก็ดูแลเรื่องเสื้อผ้าด้วยกันอย่างเงี้ยหรือว่าพูดคุยต่างๆซึ่งเขาก็เปิดโอกาสให้โปโปก็มีความสุขมาก มันเหมือนแบบ เราได้แชร์มุมมองต่างๆ เราได้แชร์ว่าเฮ้ยเสื้อผ้าที่เราเห็นในจินตนาการของการอ่านตัวละครอ่ะมันเป็นยังไง แล้วโปก็ศึกษาก็ได้ทำก็หาทีมมาทำแล้วก็ ขอบคุณโอกาสนี้ที่เกิดขึ้นน่ะโปก็เลยคิดว่าเออโอเค เดี๋ยวเราจะ คือพอพี่ปอนเห็นก็ขอบคุณพี่ปอนที่ให้โอกาสนี้เราก็เลยเอาประสบการณ์น่ะมาลองดูว่าเอ้ยเราจะพัฒนาตัวละครกับสาวๆเขาไปยังไงบ้าง ว่าเอ้ย ว่าตอนเด็กเขาเจออะไรมาตอนโตเป็นยังไงเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่สนุกสนาน
อืมรอดูใช่ไหมคะรอติดตาม
ครับรอติดตามทั้งทุกๆโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นวันนี้เลยครับ
อืม เรื่องนึง
ถามถึงเรื่องราวที่สนามบิน
อ๋อเรื่องดราม่าขอถามเรื่องนั้นลูก
ครับ ครับ ครับ
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นยังไงเอ่ย
คือ เอาจริงเรื่องราวมันบังเอิญมาก คือเขามีแฟนๆของ ศิลปินเกาหลีเขาอยู่อยู่แล้ว
จ้ะ
แล้วโปเดินเข้าไป แล้วเสร็จปั๊บโปก็ตกใจ คือตามไปดูคลิปโปจะเขินโปแบบเขินอะคือเราเดินเขินนะแบบโอ้ยเขินจังคือเรา รู้ไงว่า แบบเขาไม่ได้มารอดูหรอกเขาคงตั้งกล้องถ่ายศิลปินของเขาอะแล้วก็มาเจอเราแล้วก็เขินเดินเขินเข้าไปแค่นั้นเอง
แต่ว่าภาพที่ออกมาหลายๆคนก็แบบมันก็มีหลายๆคอมเมนต์อะเนาะว่าแบบมันอาจจะดูว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนั้น
อืม อืม โอ้
แล้วพอจะเห็นข่าวนี้บ้างไหมคะ
เห็นครับเห็นก็ มัน คือโปไม่สามารถควบคุมได้นะแล้วก็ต้องขอร้องทุกคนให้แบบว่าอยู่ในกฎระเบียบกันน่ารักน่ารักต่อกันนะ อย่า
แสดงว่าเราก็มีทั้งความเป็นห่วงแล้วก็
ใช่
มีทั้งความรู้สึกว่าแบบ เกรงใจ
ใช่ใช่ใช่
ด้วยใช่ไหมคะ
เพราะจริงๆเหมือนจริงๆเหมือนสนามบินมันน่าจะเป็นที่ที่เราเดินทางกันได้ไป enjoy moment ก่อนที่เราจะจากกันไปสักพักหนึ่งไปทำใดๆอย่างเงี้ย คือถ้าให้กำลังใจผ่านโซเชียลก็น่ารักอีกแบบนะ
เราไม่ได้มีโอกาสคุยกับแฟนแฟนคลับเราไหม
อุ้ยยังเลยนี่เพิ่งได้เจอเพิ่งได้เจอแฟนครั้งแรกพร้อมกับลุคไม่มีหนวด
ในเรื่อง
กับเรื่องนี้มันกระทบกับความรู้สึกของโปยังไงบ้างครับ
<laughs> เออ ก็เป็นห่วงทุกคนเป็นห่วงทุกๆความรู้สึกว่าคือกับคนที่เขาไม่รู้เรื่องหรืออะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าต่างคนต่างมุมมองฮะ ก็เรื่องราวมันก็ผ่านมาแล้วแหละ ก็ให้กำลังใจกันครับให้กำลังใจทุกคน
เพราะว่าข่าวออกมามันแน่นอนอะเนาะมันก็แบบค่อนข้างที่บางคนอาจจะมองไม่ได้รู้สึกดีมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
โปก็ เห็นใจทุกฝ่าย ก็ขอโทษแทนทุกคนด้วยละกันนะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ เอาคลิปน้องโปกับ น้องเนยไปดูกันแล้วกันแน่จะได้สดใสสดชื่นนะ
โปคะนอกจากนี้แฟนคลับก็เป็นห่วงเพราะว่าด้วยความวันนั้นอ่ะมันไม่มีการ์ดมาคอยดูแลเราเลยแฟนคลับก็แบบว่าเข้ามาตัวเรื่อง
ครับ ดีนะโปเรียน action มาเยอะ
อ่า
โปว่า
ดูแลตัวเองได้อย่างเงี้ยเหรอ
โปงี้เลยแบบปั๊บปั๊บปั๊บครับ
จริงๆเราอยากให้มีแบบระยะห่าง
จริงจริงเหมือนตอนนั้นคนจริงๆตอนนั้นคนเยอะมากเลยคือโปไปโบงงงๆว่าทำไมคนเยอะจังสงสัยเขาจะเดินทางไปต่างประเทศกัน ก็ขอไปด้วยแล้วกันนะเอาเดินปั๊บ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 หลบใช้วิชาบูที่เรียนมา
แต่ที่ผ่านมาก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรที่แบบทำให้เรารุนแรงทำให้เราบาดเจ็บหรือว่าเป็นอะไรใช่ไหมคะ
รุนแรง
ยังครับยังครับก็ เรียนคิวบูมาตั้งแต่เด็กครับมันก็สบายอยู่แล้ว
รับมือได้
เออได้ใช่ไหมคะ
รับมือได้อยู่รับมือได้อยู่
โอเคครับขอบคุณโปครับ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ที่ส่วนไหนนะคะ
ครับ
โปคะกล้องพี่นะ
ครับ
กล้องพี่นะ1 2 3ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
บีบแก้มบีบแก้ม
เฮ้ย
เฮ้ยขอด้วย
โปขอฝั่งนี้ให้พี่ด้วยลูก โปกล้องนี้ลูกโปอย่าเพิ่งหมุนไป
ผิดทางผิดทางผิดทาง
โปกล้องนี้โป
เออ
โอเคไฟมันส่องหน้าเธอขยับมา
อ๋อโอเค
โป
ช้าช้าช้า
มองกล้องนี้ลูก
อุ้ยกระตุกกระตุก
โป
นิ่งนะ
กล้องนี้โอเคครับ
ตรงนี้ด้วยนะคะโฟกัส
ลงพระเข่งกับโป
โปสวยหน่อยนะโปสวยสีน้ำตาลมองกล้องลายเสือ
โป
หนึ่งสอง
อุ้ยแม่เสือสาว
มองกล้องลายเสือก่อนตรงนี้โอเค อ่ะต่อกล้องนี้นะหนึ่งสองเลิศ
โปเห็นท้าวเวสสุวรรณไหมโป
ไหนอ่ะ อ๋อนี่เหรอ
เต้นเพลงหมีเนยสิลูก
อ๋อ
เต้นเพลงหมีเนยน่ารักไหมไม่รู้
เก่งมาก
นิ่งนิ่ง
ขอให้โปเต้นตรงจังหวะค่ะ
อุ้ย มันเป็นเรื่องที่ เรียกพรสวรรค์ดีกว่าพรสวรรค์
เดี๋ยวน้องหมีเนยจะสอนให้เธอเต้นตรง
พรสวรรค์ในการเต้นไม่ตรงเหรอ
ใช่
พรสวรรค์ในการเต้นไม่ตรง
จังหวะเอง
คือเพลงเนี่ยจะตรงกับตอนที่โปเต้นต่อเมื่อโปร้องเอง
อ่า
อันนี้ก็ต้องฝากความหวังไว้ที่น้องหมีเนยป่ะ
ไม่ เราเต้นไปพร้อมเขา ให้ แฟนๆเลือกดู ถ้าอยากดูแบบว่าเอ้ยตรงจังหวะก็แต่ถ้าอยากได้สีสันอะไรใหม่ๆก็
ก็ดูเม
ดู
เลิศเลิศเลิศ
มีเนยกับโปคิมพาวเวอร์นะอย่าลืม
โอเค